พี่ไป ไม่ทำไมไม่ทำไม เงียบหุบปาก หุบปาก สวัสดีครับผมไมค์ mate nate นะครับวันนี้เราอยู่ที่สถานีตำรวจภูธรซีคิวใช่ไหมภูธรซีคิวนะครับที่โคราช
ใช่แล้ว
ตำรวจชวนผมมาเดี๋ยวให้พวกเราอธิบายว่าวันนี้เราจะทำอะไรบ้าง
ครับ ก็ปกติเนี่ยเราจะต้องจับผู้ร้ายนะครับเล่นเล่นการพนัน
อ่าฮะ
ซึ่งปกติเนี่ยเราจับไม่ค่อยได้เพราะเขาวิ่ง
วิ่งหนี
ใช่
โอเค
ครับปัญหาอุปสรรคก็คือคนร้ายวิ่งหนีแล้วก็หลบหนีเราต้องการที่ว่าเครื่องเทคโนโลยีที่ช่วยเราได้ครับ
ใช่เพราะฉะนั้นพวกเขาชวนผมเพราะเคยเห็นคลิปใน YouTube ว่าผมใช้โดรนบ่อยแล้วทีมงานผมใช้โดรนบ่อยฉะนั้นวันนี้เราเอาโดรนสามลำที่จะมาปีนจับมุมขณะที่คนเล่นพนันแล้วถ้าพวกเขาวิ่งหนีก็ตามสบายโดรนจะตามตามคนที่วิ่งแล้วเราจะไปจับใช่ไหม ผมกลัวมากเพราะว่าไม่เคยทำอะไรแบบนี้แต่หวังว่าเราจะประสบความสำเร็จ
ใช่
แต่ตอนนี้เราต้องรอใช่ไหม
รอ รอ
รอ
มีคนแจ้งมา
โอเคได้เดี๋ยวถ้างั้นเราเข้าไปในออฟฟิศแล้วรอและหวังว่าคนจะแจ้งมาวันนี้ โอเค
โอเค
Let's do it. คุณน่าจะถามทำไมเขาไม่ได้ใส่ชุดตำรวจมันเพราะว่าเขาคือ นักสืบสวนฉะนั้น ต้องใส่ชุดธรรมดา
รถสอง ทราบสี่ศูนย์เจ็ดทราบ มา
โอเคตอนนี้ บินโดรนกำลังบินอยู่นะครับเรารอสัญญาณถ้าเขาให้สัญญาณเรา เราวิ่งวิ่งไปเลย โอเค
เข้าเลยเข้าเลยเขากำลังเล่นอยู่เข้าเลย
ไปไหม เนี่ยเนี่ยเขาลองไปทางนี้เอาไปทางนี้ คนไหนคนไหนคนไหน
มือมา ไปลุก
ใจเย็น นิ่งอยู่นิ่ง พี่ไป เงียบหุบปาก หุบปาก
เขาอยู่ในต้นไม้เขาอยู่ในต้นไม้ เอาลงมาลงมาครับเจอแล้วครับเจอแล้วเล่นการพนันลงมาเลย ลงมาเลยครับ เร็ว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  เร็วเร็ว ใส่กุญแจ
เดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ยังมีคนนึงยังมีคนนึงเนี่ยผมผมมีอยู่ในกล้องเนี่ยผู้หญิงผู้หญิงที่วิ่งเข้าเข้าไปในบ้านใส่หมวกครับ
ไหน บ้านหลังไหนครับบ้านหลังไหน
เนี่ยอยู่อยู่ตรงนั้นนะอยู่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยผมมีอยู่
ไหนไหนไปไปไปดูดิไปดูดิ
เดี๋ยวตรงอะไรครับ
เอาไปดูไปดูทางเนี้ยครับทางเนี้ยฮะ
เสื้อสีอะไรครับ
เออผมเห็นใส่หมวกครับใส่ใส่หมวกลายลายหมวกใบใหญ่ๆหน่อย
ใส่หมวกนะ
ใช่ครับ
ตกใจมากเลย มันแบบ
ตรงตรงไปดูดิ
ไม่น่าเชื่อว่ามันเกิดขึ้นจริง
เอาหยุดกันครับหยุดหยุดกัน
What อะไรคุณมา
มาทำอะไรเนี่ยมาทำอะไร
ทำกับข้าวคุณมาทำไมนี่คุณมาทำไมนี่ฉันทำกับข้าว
ฮะ เอาเดี๋ยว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 
อะไรอะไรทำกับข้าวก็ผิดไม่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 
เมื่อกี้ เมื่อกี้คุณวิ่งมา ผมเห็นผมเห็นคุณใส่หมวกแล้ววิ่งมาเนี่ย
อ๋อ มาจากทำงานจ้ะมาจากทำงานจ้ะจ้ะจ้ะ
มาจากทำงาน อ่าเดี๋ยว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 
โอ้ไม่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 ครับเนี่ยผมผมมีถ่ายอัดอยู่ในวิดีโอตรงนี้
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
มีหลักฐานอะไรคุณมีหลักฐานอะไร
เลยครับ ผมมีผมมี
เขามีหลักฐานครับ
ว่าฉันเล่นฮะ
คอมพิวเตอร์นี่อยู่ในวิดีโอนี่เลยครับเนี่ย
มีหลักฐานมีหลักฐาน เดี๋ยวดูดูครับ
คุณป้า
ไหน
มี
ออกออก
ไหนคุณมีหลัก
หลักฐานมีหลักฐาน
มาดูเลยครับออกมา
ฐานถ้าถ้าไม่มีบุกลุกนะคุณเจอบุกลุกนะ
เอาเป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ยครับเนี่ยคุณป้ามาดูเลยเนี่ยครับ
อะไรกันคุณมาอะไรกัน
เนี่ยในวิดีโอเนี่ย
คุณเจอบุกลุกเนี่ยถ้าคุณไม่มีหลักฐานจริงๆไหน
ผมมีแน่นอนเลยครับนี่เมื่อกี้คุณป้านี่ดูเมื่อกี้อยู่ในวงนี้ใช่ไหมครับอ่าแล้ววิ่งออกมาเนี่ยคุณป้าใส่หมวกใส่ชุดนี้เลยเนี่ยกางเกงสีดำวิ่งออกมาแล้วก็เข้าบ้านหลังนี้นะครับเราถ่ายทุกอย่างมีหลักฐานหมดเลยคุณป้าคุณป้ายอมรับซะเถอะเพราะว่าตรงนี้มีหลักฐานนะ